อันนี้ก็อยู่ท่าเรือที่เมืองสปันเดาค่ะ เป็นเมืองอันฮิสตอรี่เยอะเด้อค่ะ เอ้ยก็ไปย่าง The Citadel เนาะค่ะเนาะ มันก็เป็นฮิสตอรี่ป้อมปราการว่างั้นเถอะ การอันดูแลเมือง ก็ไปย่างมาค่ะ มื้อนี้ก็ครึ่งมื้อหนึ่ง อันนี้ก็มาจอดเรือพี่นาดีไว้อยู่นี่ นอนค้างคืนอยู่นี่คืนนึงนะคะเนอะ ที่เมืองสปันเดาค่ะ ฮิสตอรี่เยอะๆ คำผู้ใดได้ผ่านมาก็อย่าลืมแวะนะจ๊ะเด้อ เมืองสปันเดาค่ะ อันนี้ก็อยู่ตามลำน้ำ เมืองก็น่าเที่ยวเด้อค่ะ เพราะมันมีอันสิ่งอันที่ว่าเป็นอันเอกลักษณ์รุ่นเก่าเนาะค่ะเนาะ The Citadel ป้อมปราการของเมือง แล้วก็เมืองก็มีตึกเก่าๆ สวยงามค่ะ ถ้าคนชอบอันตึกเก่าก็มาเดินเที่ยวก็ม่วนค่ะ อันนี้ก็จอดเรือพี่นาดีไว้อยู่นี่คืนหนึ่ง แล้วมื้ออื่นก็นะล่องเข้ากรุงเบอร์ลินนะจ๊ะเด้อ ก็อาจสิไป มันมีสองทางค่ะ แฟนเอ้ยบอกว่าเข้าเขื่อนกับบ่เข้าเขื่อน แต่ว่าก็สิเบิ่งก่อน เพราะว่าโปรแกรมอาจสิเปลี่ยนแปลงเยอะอยู่นะคะเนาะ เพราะว่ามันก็คือว่าล่ะค่ะ บางโปรแกรมที่ว่าอันตั้งใจว่าน่ะล่องเรือพันเบอเข้าซี้นะคะ พันปิดก็ต้องได้เปลี่ยนโปรแกรมใหม่เนาะค่ะเนาะ ก็ต้องพากันมาคิดว่าน่ะไปหม่องเหลือ ที่ว่าที่โปรแกรมที่เอ้ยอันตุ๊กตากับแฟนเอ้ยคิดไว้ พันว่าอันเพิ่นปิดสะ พันเบอเข้า พันเธอล่องได้แต่ว่าเป็นอันเฉพาะเรือน้อยๆ เสียค่ะ เรืออันแจวเรือตือเฮาพันเข้าไปก็พันก็ต้องกับเข้าบ่ได้เนาะค่ะเนาะ พูดตรงๆ ก็ต้องเปลี่ยนโปรแกรมใหม่ค่ะ ต้องคิดก่อน แฟนเอ้ยก็เลยบอกว่าเฮาขอตัวไปนอนพักสัก 15 นาที เพราะว่าไปย่างมานำตัวเมืองแล้วเข้าไปเข้าซิตาเดลของเมืองสปันเดาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เลยพากันย่างตามเลียบอันริมฝั่งมาผ่านอันเขื่อนกั้นน้ำ ก็ต้องบอก อันแฟนเอ้ยก็เลยคิดว่าบางทีอาจจะบ่เข้ามื้ออื่น ถ้าบ่เข้าก็ต้องไปตามคลองค่ะ ก็ถ้าเข้าก็ลงแล้วก็ต้องไปลงเขื่อนเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ไปอีกสายหนึ่ง แต่ว่ามันก็ไปเข้ากรุงเบอร์ลินคือกันค่ะ ก็ต้องเบิ่งก่อน ก็ทุกสายก็ดีหมดค่ะ แต่ว่าแล้วแต่ว่าอันกัปตันเรือเพิ่นน่ะเลือกทางเรือเนาะค่ะเนาะ เอ้ยก็บ่ว่า เพราะว่าเพิ่นเป็นอันคนพานำเที่ยวเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็จอดเรือพี่นาดีค้างคืนที่ท่าเรือเมืองสปันเดาหนึ่งคืนค่ะ ตามแม่น้ำ เรือนักท่องเที่ยวก็เยอะๆ เด้อค่ะ เรืออัน เพราะว่ามันเก้อกรุงเบอร์ลินอีก 10 กิโลเมตรก็ฮอดเบอร์ลินเสียค่ะ อยู่เมืองสปันเดานี่ มันมีเรือท่องเที่ยว เรืออัน เรือกินนอนเนาะค่ะเนาะเรืออันสารพัดเรือว่างั้นเถอะปะทั้งเรือสินค้าทั้งเรือท่องเที่ยว เข้ามาเยอะเนาะค่ะเนาะ อ่ะอันนี้ยังใส่ให้ฟังนะคะเด้อ เอ้ยก็ขอบคุณหลายๆที่ติดตามมันเอ้ย Tutaphafan กับแฟนกับพี่นาดีเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เฮือทุกบ้านมีความสุขด้วยจ้ะเด้อ พ้อกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ